ว้าวทุกคนวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Fishing Simulator นะครับ ก็เป็น map ที่เกี่ยวกับการจำลอง map ตกปลานะ สวัสดีชื่อโคดี้ขอต้อนรับสู่ท่าเรืออะไรแจ็คอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันขอโทษขึ้นมาที่นี่เพื่อเป็นนักตกปลาระดับปรมาจารย์เหมือนกันเหรอ คุณควรคุยกับปู่ของฉันนะ คุณร็อกนี่ ตอนนี้เขาก็เกษียณแล้ว แต่เขาเป็นชาวประมงมืออาชีพในสมัยที่เขายังหนุ่มเลย เขาอาจจะอยู่ที่บ้าน ตอนนี้นะ ดังนั้นคุณควรไปหาเขาทันที ไว้เจอกัน ชอนนี่เหรอ อย่าวันที่1รับตังมาเลย เฮ้ยคุณจอห์น คุณรอนอะรอนนี่ ไง มันดีมากเลยนะ ที่ได้เจอคนใหม่ๆช่วงนี้ ฉันชื่อรอนนี่ แต่คนอื่นเรียกฉันว่ารอส ฉันเดาว่าคุณอยู่บนเกาะนี้เพื่อเริ่มอาชีพนักตกปลาใช่ไหม มาตกปลาสิ คุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือย่านน้ำแห่งนี้นะ ฉันคิดว่าคุณมามือเปล่า คุณจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นะ ตรงนี้ และนี่คือเบ็ดคันแรกของฉัน มันช่วยให้ฉันจับปลาได้หลายพันตัว คุณต้องพิสูจน์ คุณค่าของคุณบนเกาะแห่งนี้ ไม่ใช่ ทุกคนจะต้องมีพรสวรรค์ในการตกปลาคุณจะต้องแสวงหา ฉันเห็นว่าคุณมีทักษะ สิ่งแรกที่ฉันจะให้คุณทำคือจับปลา3ตัว ปลาเหล่านี้แหวกว่ายอยู่รอบๆเกาะ ดังนั้นจะไม่ยากที่จะจับพวกมัน กลับมาฉันเมื่อคุณมีปลาเหล่านี้ แล้วฉันจะดูว่า ยังอ่านไม่เสร็จเลย โอเค เหมือนให้เราไปตกปลานะ คริสเตอร์ขายอะไรอ่ะ มันจะเป็นขายปลาหรือเปล่า เปิดเพลงฟัง No Game Pass Swim Faster No ว่ายน้ำไม่เร็วขึ้นหรอ ร้านขายเรือ สวัสดีครับ คุณ อะไรเนี่ย เด็กคาร์ดเหรอ เด็กคาร์ด <laughs> โอเคใช่ไหมว่าจะเป็นทุนจะไปมาจะเป็นที่อันตรายมากยังมีประโยชน์ โอเคเขามอบหอกมาให้ฉัน ฉันอะ รักตกปลาที่เก่ง โอ้ ให้ฟองปรากฏขึ้นมา โอเค โอเค เข้าใจละ โอเค คือยังไงอ่ะ ให้กดคลิกตรงไหน อะไรอ่ะ อ๋อกด E อ๋อ โอเค เอา มายังไงอะ อะไรกันแน่เนี่ย ย่าได้แล้วหนึ่งตัว ฉันได้ปลาแล้ว ปลาหนีไปได้ไงอะ ฉันจับมันได้นี่ no เฮ้ยเราเล่นไวมาก มันกลางคืนแล้วสัญชาตญาณนักล่า อู้ ได้ปลากระเบนระดับ epic epic ยืด ปลาธรรมดา ปลาใหญ่ปลาเล็กโอเคตัวเท่ากัน รู้สึกฉันได้ปลากระเบนมาด้วยแหละ ไปหาคุณรอนนี่กันรอนนี่ เฮ้ยคุณรอนนี่ คุณสามารถขายเป็นเหรียญไปหาแคสเซอร์ในบริเวณท่าเทียบเรือท่าเรือนั่นแหละเรามักจะซื้อของมีค่าหรือปลาที่คุณอาจจะมีไว้มาเจอกันใหม่ตอนที่คุณทำมาสำเร็จแล้วโอเคครับคุณรอนนี่รอสต่างหากล่ะคุณแคสเตอร์ใช่ไหม โอเค แน่นอนฉันมีแหละ epic ขายเลย ย่า โอเคคราวหน้ามาเจอกัน quest ไม่น่ามีแล้วฮะ จากการที่สร้างข้อมูลที่ดี ร้านของฟินอย่างนั้นเหรอ เขาขายเครื่องมือทั้งหมดที่คุณต้องการสำหรับในการผจญภัย นอกจากนี้ยังมีร้านของเด็กคาร์ดคุณยังสามารถซื้อเรือได้ที่นี่ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดที่สำคัญที่นี่คืออควาเรียมของคุณ พบสัตว์หายากการผจญภัยผู้อื่นได้ โอเคโชคดี ให้เขาไปที่ ร้านของฟิน แล้วก็ไปอควาเรียมก่อนแล้วกัน เข้าไปอควาเรียม This is aquarium ของฉัน ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเควิ่ง วิ่ง ไงคุณฟิน เฮ้ย ฉันคิดว่าเราจะเจอมาก่อน ฉันชื่อฟินเป็นเจ้าของร้านนี้ ฉันขายเบ็ดตกปลามากมาย อัปเกรดเบ็ดตกปลาหอกกระเป๋าเป้ และไอเทมอื่นๆ โอเค ที่ฉันสามารถช่วยคุณได้ในการเดินทาง ถ้าอย่างนี้คุณยังเพิ่งย้ายอยู่ที่นี่ฉันสามารถช่วยคุณได้ เอานี่ไป You are welcome but something shy อะไรดี อัปเกรดความหมุนและเจ็ดความเร็วตะขอความแข็งแกร่งอะ ความแข็งแกร่งได้งั้นนะ ไม่เอานะครับ เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว จัดไปเลยหนึ่ง ความเร็วครับหมุนตัว อันนี้คิดว่าเราเร็วพอนะ เนี่ยความเร็วของตะขอไป โอเค มีหอก อู้แพงอะ ว้าว ซื้อได้เหรอ โอ้โห เป็นล้านเลยเหรอพี่ เราค่อยมาดูตอนเรามีตังค์ว่าเราอยากได้อะไรดีกว่า ชีวิตเราต้องทำอะไร กระเป๋าไม่มีอะไรเลย เพสนี่คืออะไร สัตว์เลี้ยงเหรอ ขาย อ๋อ ขายที่ไหนก็ได้ โอเค เรามาซื้อเรือกันดีกว่าทุกคน No เดือด แพงจัง 2,400 เลยเหรอ มีเรือฟรีไหม เรือฟรีอ่ะ อู้ฉลาม น่าจะเป็นระดับธรรมดาเนี่ย ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่เลย สปีชีส์ใหม่เหรอ อะไรอ่ะ มีชื่อปลาที่ว่า ปลาอะไรอ่ะ มันคือปลาอะไรอ่ะ ไม่รู้ฮะ ลองไปตกที่ใหม่ดู วันนี้เราจะเล่นให้เราได้เรือนะครับ ก็ เราจะต้องได้เรือ ว้าว ได้ปลาเล็กมา ปลาหายากด้วย ทูน่า โอเค ไม่เลว คิดว่าการที่เราไปตกปลาอยู่แถวริมเกาะกับอยู่กลางทะเลจะได้ตรงไหนดีกว่ากัน หรือเราจะควรเปมันดีนะ เพื่อเรือเหรอ ลำหนึ่ง เพื่อความ โอเคเราจะตกปลาให้ได้10ตัวนะครับ แล้วเราก็จะ ไป to boat กันนะครับผม มันดึงยากอ่ะ แน่นอน yes ขาย เราอยากจะได้สิ่งที่เรียกว่าเรือแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าการไป yes ไปเลย yeah ฉันมีตังค์มาซื้อเรือคุณแล้ว no
What? What the fuck?
ขาด50บาทเหรอ เอานั่นก็ไม่ใช่ปัญหา50บาท ตกปลา5ตัวก็ได้แล้ว โอ้ทูน่า ทูน่าตัวเดียวก็ได้แล้วนี่ yes ทูน่า โอ้ได้เป็นระดับมหึมาเลยเหรอ โอ้มันจะมีปลาเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีขนาดไซส์ของปลาที่ไม่เหมือน โอ้นี่ไงขนาดไซส์จริงด้วย แบบนี้นี่เอง โอเค ฉันไม่ซื้อเรือแล้วคุณ yes ฉันได้เรือ บีบแต่โอ้เราไปเกาะนี้ได้แล้ว เกาะอะไรอ่ะ โอเคเท่านี้ก่อนเรือนะครับ แล้วก็ไปลองดูต่อกัน อุ้ยปลาอะไรอ่ะ โอ้ได้ปลาใหม่จริงด้วยนะครับว่าเรามาตกปลาที่กลางทะเลนะ ได้เป็นขนาดใหญ่เลยโหว้าว โอ้แล้วเป็นขนาดเล็กนะครับมหึมาชัวร์อ๋อนี่มันไม่มีบอกอะแสดงว่ามันเป็นระดับไหนอะ เป็นระดับธรรมดา ไม่เห็นมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดอะไรบอกเลย ดึงแรงมาก ปลาใหม่ แต่เราก็จะไปเกาะใหม่นะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเกาะใหม่นะครับ ก็ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็บอกว่า see you goodbye นะครับ ก็พระอาทิตย์ก็สวยๆเลย